ที่นี่นครนายกนะคะ จังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดที่มีร้านกาแฟเยอะมาก และแต่ละร้านนะคะ ก็รสชาติก็กลมกล่อมอร่อยอร่อยนะคะ ร้านนี้คือร้านโดมคาเฟ่ ดูบรรยากาศสิคะ สวยงามขนาดไหน เดี๋ยวจะพาชมนะคะ เชิญมาดูได้เลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ มีสิงสาราสัตว์ด้วยค่ะ ไม่ต้องไปสวนสัตว์นะคะ บ๊ายบาย นี่คือมุมถ่ายรูปนะคะ สวยไหมเนี่ย นี่ นี่ มุมถ่ายรูปสวยมากเลย ใครอยากได้รูปสวยๆ ก็มาถ่ายที่ร้านนี้นะคะ นอกจากนี้ยังมีอื่นๆอีก มาดูสิคะ นี่ค่ะ ที่ถ่ายรูป ที่ถ่ายรูปสวยๆ จะ action ยังไงก็ได้ ที่ก็สวย คนก็สวย กล้องก็ดีจ้า แล้วก็มีแอปด้วย มีนกแก้วด้วยนะคะ
มีหนังกลางแปลงด้วย
จุดถ่ายรูป สวยๆทั้งนั้นเลย นี่มาดูนกแก้ว มาดูนกแก้ว นี่ไง นกแก้ว มาดูนกแก้ว นกแก้วพูดได้ด้วยนะคะ ต้องมาพูดเองว้ายตกใจ ต้องมาพูดกับมันเองนะคะ ต้องมาสอนพูดเองเราจะไม่พูด นอกจากนี้ยังมีร้านเสริมสวย ถ้าใครมาแล้วไม่สวยและอยากสวยนะคะ เชิญมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู ร้านปราณีตบริการค่ะ ร้านปราณีตบริการร้านปราณีตทำอะไรบ้างนะคะ ทำอะไรได้บ้างคะ
อย่างเลยค่ะ ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ร้านปราณีตอยู่แยกสามสาวนะคะ เชิญมาใช้บริการได้ค่ะ สวัสดีค่ะ